ว้าวผ่านมาเห็นคลิปนี้เลือกไพ่1ใบค่ะพี่หมอจะเปิดให้2ใบดวงคุณในวันนี้เป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะสำหรับคนเลือกใบแรกแต่แน่ๆแน่ๆว้าว2เหรียญวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสิ่งใดบอกเลยว่าวันนี้จะสำเร็จและจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้อย่างแน่นอนจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีเรื่องการเงินในวันนี้นะจ๊ะโอเคมาดูใบถัดไปสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะคะ ใบนี้ก็แล้วกันโอเคแต่แน่ๆนะว้าว9เหรียญค่ะใครกำลังรอคอยเงินก้อนอยู่วันนี้จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะบางคนจะได้หยิบจับเงินหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเลือกไพ่ใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีเรื่องการเงินเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีมากที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ตลอดทั้งวันค่ะ